สวัสดีชาวโลก เรามาจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น วันนี้เราจะแนะนำระบบสุริยะให้ชาวโลกได้ฟัง ไปกันเลย ระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์เป็นบริวาร8ดวง 1 ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และมีขนาดเล็กที่สุด ดาวพุธไม่มีชั้นบรรยากาศทำให้ด้านที่โดนแสงดวงอาทิตย์ร้อนมาก ด้านตรงข้ามหนาวมากก็ได้รับฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง 2 ดาวศุกร์ เป็นดาวที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก จนได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดกับโลก มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมือง 3 โลก มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารหนึ่งดวง เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ 4 ดาวอังคาร มีดาวบริวาร2ดวง ได้ชื่อว่าดาวเคราะห์สีแดงหรือเทพแห่งสงคราม 5 ดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ได้ฉายาว่าโลกยักษ์ มีวงแหวนบางๆหนึ่งชั้น และมีดาวบริวารมากกว่า 62 ดวง 6 ดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดใหญ่ มีดาวบริวารมากกว่า 60 ดวง 7 ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู มีวงแหวน 9 ชั้น มีดาวบริวารมากกว่า 27 ดวง 8 ดาวเนปจูน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวสมุทรหรือดาวเกต มีดาวบริวารมากกว่า 13 ดวง นอกจากนี้มีดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส และมีดาวเคราะห์แคระ ดาวหาง วัตถุอื่นๆ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อีกด้วย เป็นยังไงว่าชาวโลกรู้จักระบบสุริยะกันดีหรือยัง เราต้องกลับกาแล็กซี่เราแล้วนะ บ๊ายบาย